และแล้วเราก็มาถึงทิวนางเอกของ ช่วงเดือนนี้นะคะนี่ก็คือต้นดอกเคนารีนั่นเองค่ะนะคะ สวยสด เก็บไปทำชาก็ได้นะคะส่วนใหญ่แล้ว สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ AlekChannel พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพาชมดอกไม้ช่วงนี้เกาหลีออกมาหลายชนิดมากเลยนะคะ ต้นข้างหน้านี่คือต้นชินดันแหล่นะคะก็คือคนเกาหลีจะนิยมเก็บ ไปทำชาไปทำขนมนะคะ ก็คือมันสามารถกินได้แวะกันเถอะนะคะดอกไม้สีม่วงเนี่ย นะในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าชินดันแหละค่ะช่วงนี้ออกมานะคะอากาศค่อนข้างร้อนแล้ว นะตอนกลางวันนี้คือเดินถ้าใส่หนาสักหน่อยนี่เหงื่อตกเลยค่ะ นะคะเยอะมากค่ะตอนนี้ และเราก็ได้สัมผัสนะคะ ต้นสีเหลืองรู้สึกว่าจะเป็นต้นหลิวมั้งคะ อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ สวยด้วยกำลังขึ้นมาเลย ดอก ดูเผินๆดูไม่สวยดูใกล้ๆมันสวยค่ะ เนี่ย ขึ้นมาแล้ว เห็นได้หลายดอกมากในช่วงฤดูกาลนี้หลายชนิดจริงๆเป็นไงคะตอนนี้ช่วงนี้ดอกไม้กำลังมาแล้วคะ หลายสีมาก เนี่ยเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิจริงๆค่ะ นะเราจะพาชมดอกไม้นะคะ เริ่มเข้ามาแล้วล่ะค่ะดอกไม้เริ่มออกแล้วนะคะอากาศเริ่ม ไม่ใช่ว่าร้อน ดอกสีเหลืองๆนี่ก็สวยนะคะ แต่จริงๆแล้วในภาษาที่มันหลังนั้นมันจะเป็นเม็ดสีแดงเนาะก็คือต้นเกากี้อะค่ะ เขาจะมีชื่อเฉพาะของเขาอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงทิวลิปนะคะ ต้นขึ้นมาแล้วค่ะ แต่ว่าดอกยังไม่ออกนะคะเป็นทิวลิป มาแล้วค่ะราชินีแห่งฤดูกาลก็คือดอกพอด นะคะหรือว่าดอกซากุระที่คนส่วนมากรู้จักนี่แหละค่ะนี่ค่ะ บานแล้วนะคะ อันนี้ในสวนสาธารณะแล้วนะคะ นะบางที่ก็อาจจะยังไม่ออก เพราะว่าในเกาหลีเนี่ยแต่ละเมืองเนี่ยก็คืออากาศมันจะไม่เท่ากัน นะ สวยงามไฉไลค่ะ เยอะแล้วค่ะมาสวนนี้เยอะมากนะคะ อากาศมันอุ่นแล้ว ดูสิคะสัมผัสอย่างใกล้ชิดมากเลย สวยจริงๆสดชื่นค่ะช่วงนี้ เขาเรียกว่าฝนไม่ตกนะคะอากาศไม่หนาวไม่ร้อนมากเกินไปค่ะดอกไม้มันก็จะดูแบบ มีชีวิตชีวานะคะนี่แหละต้นพอด หรือว่าดอกพอดในภาษาที่ คนไทยรู้จักก็คือซากุระนั่นเองค่ะในเกาหลีเขาจะมีชื่อเรียกเฉพาะของเขาก็คือ พอดกดนะคะ นี่ค่ะเล็กก็ชอบเรียกต้น ดอกลั่นทมเกาหลีนะคะมันมีเท่าที่เห็นนะคะก็จะมีสีม่วงสีบานเย็นนะคะแล้วก็สีขาว นี่แหละคนเกาหลีเวลาเขาตัดชุดฮันบกนะคะเขาจะเลียนแบบจากธรรมชาติ นะคะบางทีเสื้อ จะเป็นสีชมพูเห็นไหมกลีบด้านบนมันจะออกเป็นสีชมพูใช่ไหมคะแต่พอกลีบด้านล่างมันจะมองเป็นสีลักษณะแบบนี้ค่ะเพราะงั้นก็จะเห็นเสื้อฮันบกของคนเกาหลีเสื้อขาวอมชมพูนะคะชมพูแล้วก็กระโปรงสีม่วงหรือว่าสีแดงนะเลียนแบบธรรมชาตินะคะ เนี่ยสวยดีด้วย เนี่ยกลีบด้านบนมันจะออกเป็นชมพูชมพูใช่ไหมฮะแล้วก็พอไอ้ด้านหลังเนี่ยมันจะออกเป็นสีเนี่ยนะคะออกเป็นสีเปลือกมังคุดหรือมองเผินๆก็เหมือนสีม่วงอะค่ะนะคะคนเกาหลีเขาก็จะนิยมตัดชุดฮันบกเลียนแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะส่วนตัวนี้เขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ ทั้งกลีบล่างกลีบบนนี่เป็นสีขาวนะ สวยมากค่ะ สวยอย่างเดียวไม่พอนะคะกลิ่นมันก็หอมด้วยนะคะ และแล้วเราก็มาถึงคิวนางเอกของ ช่วงเดือนนี้นะคะนี่ก็คือต้นดอกเคนารีนั่นเองค่ะนะคะ สวยสด เก็บไปทำชาก็ได้นะคะส่วนใหญ่แล้วคนเกาหลีก็จะเก็บไปทำชา นะ เนี่ย เป็นช่วงฤดูกาลแบบคือช่วงนี้เดือนนี้ พูดง่ายๆคือว่านางสวยมากๆค่ะ สวยมากๆแล้วก็สดชื่นมากๆนะคะ บานเต็มที่เลยค่ะ อีกประมาณสักกลางเดือนหน้าก็ใบเริ่มมาแล้วนะคะดอกก็เริ่มร่วงนะ สวยจริงๆ คลิปนี้นะคะเน้นความสวยของดอกไม้นะคะ เรื่องเนื้อหาสาระเนี่ยค่อยว่ากันทีหลังช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกไม้สวยทั่วประเทศเลยค่ะ แต่ละที่แต่ละเมืองอากาศไม่เท่ากันบางที่ก็อาจจะยังไม่ออกบางที่ก็อาจจะโรยแล้วบางที่ก็กำลังสวย นะคะ โอเคหวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินได้ชมดอกไม้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิในประเทศเกาหลีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ